สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมขบวนแห่ งานพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ ขบวนแห่จะมีในวันเปิดงานนะครับ จุดตั้งขบวนที่สวนสาธารณะหนองพะแล ประกอบด้วยอำเภอท่าปลา และอำเภอลับแล ขบวนแห่จะมีในวันเปิดงานของทุกๆปี เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา ขบวนมีความสวยงาม มาเที่ยวชมกันได้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานพระแท่นศิลาอาสน์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์